โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาดูนะครับกับสมาชิกคนที่2นะครับจากทีม Sanresshin ครับโดยที่เป็น SD กันดั้มจากภาคเดเซสึโนะไดโชกุนเฮนนะครับก็คือนี่เลยครับ ryuusei gundam นะครับหรือในนามใหม่ของเขาก็คือ rekkuu gundam เลยครับผมหุ่นซามูไรสุดแข็งแกร่งนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทกับเรโคกันดั้มพระเอกของเรื่องครับซึ่งคนคนนี้ก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็มีดีกรีที่อาจจะเป็นพระเอกของเรื่องถัดไปได้เลยครับซึ่งเรคคูกันดั้มจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับเราบนที่กล่องของ rekkuu gundam กันก่อนนะครับกล่องครับเท่มากนะครับตามสไตล์ SD ยุคเก่าเลยครับเพราะว่าออกมาในปี 1993 นะครับเป็นของ Reproduct นะครับเพราะฉะนั้นกล่องก็เลยเป็นแนวนี้ครับเท่มากๆแต่ที่นี้ครับผมสังเกตสิ่งหนึ่งได้ครับคือ โทนสีของ rekkuu gundam ครับ มันดูคล้ายกับริวจินมารุมากเลยเป็นหุ่นที่ออกมาในแนวเดียวกันนะครับเป็นซามูไรถือดาบที่เป็นหุ่นยนต์ SD เหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าริวจินมารุเนี่ยใช้พลังของมังกรเป็นหลักเนอะแต่ว่าในส่วนของเรคคูกันดั้มครับจะใช้ในส่วนของพลังที่เป็นแบบเหมือนกับนกนะประมาณนั้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเรคคูกันดั้มครับใช้ดาบยาวถ้าเป็นนกเกาะสุดยอดเป็นนกเพราะงั้นผมเลยมองว่าเรคคูกันดั้มครับ base น่าจะมาจากซาซากิโคจิโร่นะครับผมซามูไรที่ใช้ท่าฟันนางแอ่นหวนกลับนะครับผมแบบนี้นะครับซึ่งเรคคูกันดั้มครับเป็นหุ่นที่เน้นในเรื่องของความเร็วเป็นหลักนะครับจะเห็นว่าค่าความเร็วเนี่ยเต็ม max เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยอาวุธมี2อย่างครับดาบกับปืนนะครับผม แบบนี้ ส่วนข้างกล่องครับเรคคูกันดั้มครับเป็นเบอร์112นะครับหน้าตาเป็นนี้นะครับข้างๆครับก็จะเป็นตอนถอดเกราะครับตอนนี้น่ายังเป็นริวเซกันดั้มอยู่นะครับซึ่งแค่นี้จริงๆก็เท่แล้วนะครับสามารถชักดาบมาได้ action ท่าได้ครับแล้วก็เรียกเกราะแห่งเคนเซมานะครับเพื่อประกอบร่างให้กลายเป็นเรคคูกันดั้มตรงนี้นะครับผมซึ่งข้างๆก็จะเป็นเพื่อนเนอะเรปปะกันดั้มนะครับแล้วก็เรคโคกันดั้มนะครับเท่จริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่เรคโคกันดั้มตัวเดียวนะครับถ้าเรคโคกันดั้มมี reproduct เมื่อไหร่นะครับทีม Sanresshin ของผมก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แบบนี้ครับนี่คือกล่องนะครับผมทีนี้ส่วนต่อไปครับส่วนที่ให้มาข้างในครับก็จะมีแน่นอนครับ2อย่างครับ ryuusei gundam นะครับแล้วก็เกราะแห่งเคนเซนะครับผมซึ่งนะว่าสามารถประกอบร่างกันเพื่อให้กลายเป็นเรคคูกันดั้มได้นะครับโอเคมาดูในส่วนของตัวริวเซกันดั้มก่อนดีกว่าครับริวเซกันดั้มครับตอบว่า ถ้าออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโทนสีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินขาวแต่ว่าสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ไม่เยอะมากนะครับและถ้าพอติดแล้วเนี่ยคือมันค่อนข้างสวยสวยมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับริวเซกันดั้มตัวนี้ครับแล้วก็จาก base เนี่ยก็คือพอจะเดากัน อันนี้ผมเดาเองนะน่าจะมาจากซาสกิโคจิโร่นะครับผมซึ่งจุดขยับครับก็จะมีส่วนหัวครับ ส่วนแขนครับ หมุนแขนแบบนี้ได้นะครับหมุนเอวไม่ได้ครับส่วนขาครับจะมีเท่านี้เลยนะครับผมซึ่งทีนี้มาเล่าเรื่องคร่าวๆของตัวเรคคูกันดั้มกันดีกว่าครับเรคคูกันดั้มครับเป็นคนที่ฝึกมาพร้อมกับเรคโคกันดั้มเลยนะคือฝึกมาด้วยกันเลยแล้วก็เรปปะกันดั้มเนี่ยไปเจอก็เลยเอาเขาตีมานะครับผมโดยที่เรคคูกันดั้มครับเป็นคนที่เชื่อมั่นยึดมั่นในความยุติธรรมแบบสูงมากๆนะครับสูงระดับแบบเป็นพระเอกหุ่นรบยูชะได้เลยครับ เจ้าตัวเนี้ยจะต้องแบบไม่ยอมให้ความชั่วร้ายเข้ามาไม่ยอมให้ใครเดือดร้อนแบบจะต้องช่วยเหลือคนอื่นตลอดนะครับ อันนี้เนี่ยคือ Rekkuu Gundam นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเขามีดีกรีเป็นระดับถึงพระเอกเลย รวมถึงฝีมือครับ เรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับ ทั้งฝีมือทั้งบทครับ เป็นพระเอกได้เลยจริงๆนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของภาคนี้ครับ คือภาคนี้เป็นภาคที่พระเอกพระรองทุกคนนะครับ ในทีมอารมณ์แบบเนี่ยมันเป็นพระเอกได้ ฝีมือก็แบบพระเอก ทุกคนฝีมือเท่าเทียมกันหมด ทุกคนมีบทเด่นของแต่ละคนกันหมด เรารู้สึกว่าแบบทุกตัวละครนะครับมันมีความเด่น มันไม่ใช่แบบไอ้นี่พระเอกนะไอ้นี่พระรองนะ แต่สำหรับในสายตาซันเดชินทั้ง 3 คนคือพระเอกหมดนะครับผมแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกเล่นก็สามารถดึงดาบมาถือได้ชึบ แบบนี้นะครับผม หรือจะสามารถดึงอาวุธข้างออกมาตรงนี้ชึบมาถือเป็นปืนได้นะครับ เป็นอาวุธคู่ฟิงแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาติดเกราะกันดีกว่าครับ ส่วนของเกราะครับ เกราะแห่งเคนเซนะครับ ถ้าจะไม่ผิดชื่อไทยแปลว่า ประมาณว่าแบบดาบเกราะแห่งเทพเซียนดาบอะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งเกราะนี้ครับต่อว่า part สีทองค่อนข้างวิงวับ แล้วก็สวยงามมากนะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยซึ่งเกราะก็ base เหมือนกันครับสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ แล้วก็คือไหล่เนี่ยมันเหมือนกับริวจินมารุมากเลยนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ก็คือไม่ได้ก๊อปก็หรอกไม่ได้ย้อมแมวหรอกแค่ออกมาในโทนเดียวกันนะแบบนี้นะครับผมง้อนเกราะเนี่ย สวยมากนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมาแบบ Flybird นะครับ บินมากระจายเกาะติดนะครับผม เพราะงั้นมาติดเกราะเลยดีกว่าครับ วิธีการติดเกราะเหมือนเดิมครับ แยกส่วนหัว แยกส่วน body นะครับ แล้วก็ส่วนที่อันตรายที่สุดในการแยกครับ เกาะไหล่นะครับผม ซึ่ง เนื่องจากอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าเกราะค่อนข้างยาวนะครับ ทีนี้พอเกราะยาวนั่นแปลว่า part เนี่ยครับมีโอกาสหักค่อนข้างสูง เนื่องจากความบางแล้วก็ความยาวของมันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมต้องค่อยๆเบามือในการแงะมันออกระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อย นะครับผมในการดึงเกราะอันนี้ออกมานะครับชุบ ได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งเลยนะครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ชุบ ไม่หลุดแล้ว เดี๋ยวละเอางี้แล้วกัน เนี่ยตรงนี้ออกนิดนึงให้มันมีช่องว่าง แล้วก็ดึงมันออกมาโอเคเรียบร้อยนะครับ ใส่กลับเข้าไปส่วนนี้ก็จะข้างในก็จะมีเป็นตัวญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นเคนเซนะครับผมโอเคมาติดเกราะกันดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวเก็บอาวุธก่อนนะชึบเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือ เรคคูกันดั้มเนี่ยครับจะไม่ค่อยใช้ปืนเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะใช้ดาบนะครับวิชาดาบของพี่แกคือเน้นความเร็วเป็นหลักด้วยนะครับโอเค ติดเกราะนะครับส่วนแรกก็อกฟึบใส่เข้าไปเรียบร้อย เกราะไหล่ครับเรียบร้อยตัวนี้ดึงออกยากแต่ใส่ง่ายมากนะครับเรียบร้อย สุดท้ายก็สวมหมวกชึบ ชิงแบบนี้ครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับ Rekkuu Gundam นะครับตอนติดตั้งเกราะแห่งเคนเซครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าดูเป็นหุ่นซามูไรที่แข็งแกร่งขึ้นจริงๆครับจากหุ่นที่แบบเป็นแบบซามูไรภายในจอนี่แบบพอติดเกราะปุ๊บแบบกลายเป็นแม่ทัพทันทีครับเพราะอันนี้นี่คือแบบเท่มากๆนะครับผมเท่จริงครับกับ Rekkuu Gundam นะครับซึ่ง Rekkuu Gundam ในร่างนี้ครับก็มีพลังเพิ่มขึ้นมหาศาลครับในร่างของความเร็วนะครับคือจากบทนี้เรคคูกันดั้มครับจะเป็นคนที่แบบฟันค่อนข้างเร็วธรรมดาพอติดเกราะครับจะกลายเป็นคนที่แบบพุ่งฟึบไอ้ฝ่ายก็แบบล้มลงแบบถ้าฟันอันนี้เนี่ยนายไม่มีทางรู้ตัวแล้วว่านายโดนฟันอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับอันนี้ครับคือเรคคูกันดั้มครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าเท่จริงๆครับแล้วก็ถึงเกราะจะใหญ่เนี่ยครับมันทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยครับยังขยับได้เหมือนเดิมเลยนะไม่มีชิ้นไหนยังขยับไม่ได้นะครับซึ่ง ยอดเยี่ยมมากนะครับเกราะใหญ่ขนาดไหนก็ยังขับไปเหมือนเดิมครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ออกแบบดีจริงๆของเล่นทำดีจริงๆนะครับแล้วก็พอติดเกราะเนี่ยก็คือสวยมากเลยนะครับกับเรคคูกันดั้มนะครับยอดเยี่ยมจริงๆครับโอเคครับและนี่นะครับก็คือการ Review ประจำวันนี้ครับกับเรคคูกันดั้มนะครับหุ่นซามูไรประจำทีมของ Sanresshin ครับซึ่งต้องบอกว่าเท่มากๆบทเด่นมากๆนะครับแล้วก็แข็งแกร่งมากๆด้วยครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย